ข้างล่างไปข้างล่าง
สี่สี่
เจ้า สบายดีเนาะเพื่อนๆพี่น้องผู้ชม พบกับบ่าวตุ่นเช่นเก่าเช่นเคยเนาะกับแคมป์ของอินดี้ มื้อนี้สิพาพี่น้องไป ตึกแหที่พี่น้อง แหปลากลมแก้งปลาข้างไล่นี่ เอ็นเบอร์เศร้าหาเนาะ ไปกับทีมงานคุณภาพเฮาเนาะ กับเสียต่ำกับเซียนปราบ เจ้าถ้าติดตามเบิ่งผลงานเนาะ ว่าสิมานหรือบ่มื้อนี้
อ๋อ เพิ่นกำลังตึก นายพรานใหญ่ หาขึ้นมา ตอนนี้เพิ่นก็ได้สามโต สำหรับปลา ของไร่ ปลาขี้โก้ปลาขี้เกียม เสียนต่ำ เสียนใหม่ มนุษย์อ้วน มนุษย์อ้วนของพวกเขา เมทับ <laughs> เพิ่น ขนาดช่วงนี้ มันยังบ่ยอมแพ้เพิ่นว่าต้องนำให้ได้ตัวเดียวนะ ขึ้นหัวหินแล้ว เฮ็ดแบบท่าซานเลยนะตอนนี้ หาเลือกบอลแล้ว เอียงซ้ายเอียงขวา เพิ่นเฮ็ดออกไป โอ้ย สแลมมัน มันคือบ่โดดวะ ถึกบ่ถึกบ่ บ่โดน อ้าว พันตุนเพิ่นได้อยู่บ่เด้ โอ้ โอ้ โอ้ย หวานบ่หวานบ่ จักโตโอ้ย บาดนี้บาด
ไปไปเลยหินมันเดืองนะไปเหยียบมันเหยียบเดืองก้อนแล้ว ท่านสิเลือไหลก็หันอยู่
โอ้เขาว่าเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่เนาะโอ้ขึ้นเนี่ยขึ้นเนี่ย
นี่แหละปลากลมแก้งพี่น้องปลาข้างไล่
อ่าเยี่ยม
ข้างไล่ข้างไล่
สี่สี่ เนาะ ปลาข้างไล่ขึ้นได้พี่น้อง อันตุนเพิ่นจัดให้เลยบาทนี่บาทเด็ดเพิ่นว่า
นี่ปลาแป้งนะพี่น้องแซ่บ
เออ แซ่บแซ่บ
ไปกัน
โลสองร้อยเฮากับบ่ขายเนาะ
สองร้อยบาทจะมาขาย
คันเฮาได้ทำอิฐนี่บ่ขายเลย
เอาไหน
ตัวใหญ่เลย ใส่ใหญ่มีแต่ใส่จำนี้เลย
ซุ่มนี่รอดได้นี่นะ
โอ้สิรอดไล่ตัวอยู่จ้ะ
โอ้ยปลาไหล โอ้กินเดืองผักลิ้นก่อนนะ
บาท
จอดจอดจอด
เนี่ยจะมาตึกไม่บอก บาทนะบ่นะ บาทเจ็คพอต
เหยียบเดืองแล้ว
บาทเจ็คพอต
เหยียบเดืองแล้วจะกลับมาตึกใหม่
น่าจ้ะ
ใส่ท้องไว้เด้อ
น้องแม่ป่าที่ตายไปที่กรอบแม่
หย่อนแล้วหย่อน
นี่ก็หลายเติบเลยเนาะพี่น้อง โอ้ขักเลยเนาะ แก้วแก้ว บรรยากาศยามแรงพันตุ่นเพิ่นว่าไปเอาอีกก้อนเนาะ พันตุ่นเพิ่นตึกมา
ได้อีกแล้ว
ได้ได้อยู่บ่ได้อยู่บ่ ได้อยู่บ่
สองตัว
โอ้ถือว่าบลุบเนาะ ถือว่าบลุบเนาะมีแต่ใส่ใหญ่เลย ตึกป่าแถวแก่งเนาะแห่ทีเนาะ
ง่ายๆนะ ความหินใกล้ๆกันนะ บาดใกล้ๆกัน
ไอ้ต่ำโอ้ต่ำดึงเหือขึ้นโพดถอยลงมาเองมันคุงหิน
แต่เพื่อเฮ้าในห้างให้นะ สองตัวสักหลอดไปเลยเนาะ
ใช่
อืม ขักหลายขักหลายพี่น้องขักหลาย
จึงไม่ได้จึงไม่ได้ตั้ง
เรียกป่านี่ดิ
โอ้บาทอีกสองตัว
สองตัว
ไว้สิเอาอยู่เห็นเราก่อนนึง ก่อนนี้น้อยนึงดอก
ตัวมีมีเศร้าสูงเนาะ
มาใส่ถุงไหม
เดี๋ยวท้องตัก
น้องแม่ครับ
เห็นแล้วก่อนนี้นี่
อ่าใส่ถุงใส่ถุงเอาใส่ถุง
โอ้โอ้
ใส่ถุงไว้ ใส่ถุง สี่
เหลมโป๊ก มีสองตัวนี้
อืมสองตัวได้สองตัว เอา ใส่เลยเดินผ่านตัวนี้
ลูกหางคุณบ่ มันอยู่บ่
อันตุนเพิ่นว่าไปเอาแถวเก่าอีกแล้วเนาะ
ถือไล่จุ้ยมือหนามาใหม่
พี่นะตั้มปล่อยปล่อยเฮือลงมาเออตัวยับลงมาอีกตัวมันพุ่งเลยนี่ปล่อยลงมาอีกนี่เนาะปานตุนเพิ่นมันกึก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 แล้วเช่นตั้มก็จับเฮือเนาะตอนนี้สำหรับข่อยกะถ่ายวิดีโอฮึ
สานก้อนหินเอา
อีกเนาะ
ตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเดียวเอา
ตัวเดียวแต่กระถือ
อืม
เพราะแต่ถือนะ
เอาสั้นเอาอยู่แถวนี้ละเบิดมือนี่
สุดยอดของปลากบแก้งวันเฮา
อือ
ปะขึ้นขึ้นตัวนะปะขึ้นขึ้นขั้นเทิงเราขึ้นขั้นเทิงแบบนี้แล้วใส่ตรงเด้อตาขึ้นเลย
อ๋ออืมได้บ่จักโตโอ้บ่ได้จักโตตัวหนึงบ่อืมสิบโตอือหือจังไดจังไดโอ้ตัวหนึงแล้วสองโตสองโตสองโตบ่น่ะ
อะไรคือเก่าพี่น้องไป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 มาเพื่อไปนี่มา ก่อนนี้บริษัท อยู่หันมันนำแห้งอยู่หัน
เอาบ่
เจ้า
นี่ยังได้ตัวหนึ่งมีปลาข้างล่าง
ค่ำเลย สิเลาะเมื่อได้ป่ะนี่ สิบ่ตึกต่ออีกละ โอ้นี่ ปลา ปลาข้างล่างก็ปลาเปี้ยนเนาะ นี่ปลาขาวนี่ นี่ปลาเปี้ยน เป้ตัวใหญ่ ได้ปลาเป้าอีกตัวหนึ่งนี่ปลาเป้า ปลาเป้าก็ถึงแฮ กลับแล้วบาดนี้ ค่ำแล้ว
จักโมงเลย
ฮะ
จักโมง
จักแล้ว หาโมงกว่าแล้ว
จักโตจักโตนับแล้ว
สรุปกัน ได้ก็บ่หลายไปได้ดอก ก็สิได้อัน พอได้ปิ้งอยู่ดอกนี่
กับตัวหนึ่งเขาตายประทัด ตัดออก ตายพอสลบมาเลยตัวหนึ่ง
นี่
โอ้หลายตัวอยู่ได้หลายอยู่ได้
หลายเติบอยู่
ธรรมดาเลย
สามสี่ขีดห้าขีด ปั่นกันได้ผู้ละปิ้งน้อยแล้วพี่น้อง กลับแล้วพี่น้องมานี่ ค่ำเลยตะเว้นแดงเลย เจ้า บตุนกับสิเลาะเมื่อ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามบตุนนำเด้อพี่น้องกับแคมของอินดี้เนาะบตุนสิจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะเจ้า สบายดี